แม่ลมแทบจับหลังเห็นสภาพห้องนอนลูกสาวยิ่งกว่ากองขยะ โดยเพจ Facebook รายหนึ่งได้นำภาพที่ได้รับจากคุณแม่รายหนึ่งมาโพสต์ เป็นภาพสภาพห้องนอนของลูกสาววัย 23 ปีของเธอ ซึ่งจะเห็นได้ว่าห้องนอนนั้นเต็มไปด้วยขยะ เศษอาหาร ซากภาชนะที่กินหมดแล้วทิ้งไปทั่วทุกมุมห้อง เรียกได้ว่าแทบไม่มีที่ว่างให้วางเท้ากันเลยทีเดียว โดยเว็บไซต์ ET Today ได้เผยว่าคุณแม่รายนี้เคยโพสต์เรื่องราวในลักษณะนี้เมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นสภาพห้องของลูกสาวยังไม่เละขนาดนี้ เธอบอกว่าเธอดุด่าว่ากล่าวลูกสาวไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องการเอาอาหารเข้ามากินในห้องแล้วไม่เก็บขยะออกมาทิ้ง แต่ลูกสาวก็ไม่เคยให้ความร่วมมือ และก็ไม่ยอมให้แม่เข้าไปในห้องนอนอีกเลย ซึ่งหลังจากนั้นผ่านมา 2 ปี คุณแม่ได้เข้าไปเจอสภาพห้องนอนของลูกสาวอีกครั้ง เรียกได้ว่าลมแทบจับ เพราะสภาพมาไกลกว่าที่คิด งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลหลายคนมองว่าการที่สภาพห้องเละได้ขนาดนี้ ไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติแล้ว และหากลูกสาวใช้ชีวิตอยู่ในห้องสภาพนี้ได้ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตบางอย่าง และควรไปพบแพทย์โดยด่วนนั่นเอง